ผม รู้สึกชอบ คำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าสอนว่า ธรรมะ ออกมาให้เห็นภาพเลยนะครับว่า ถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำเขาจะต้องทำอย่างไร บางคนตอบว่า ถ้าน้ำไม่ลึกก็เดินข้ามไปแต่ถ้าเกิดน้ำลึกก็นั่งเรือข้ามไป หรือบางคนว่ายน้ำไป ก็ได้ ไม่ต้องนั่งเรือ พระองค์บอกว่าถ้าเขาไม่พร้อมจะเดินข้ามไปล่ะเขาไม่พร้อมที่จะนั่งเรือไปล่ะเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำไปล่ะ แต่เขา จะสวดมนต์ สวดมนต์และก็สวดมนต์ให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำมัน เข้ามาหาตัวเขา ได้ไหม ก็จะมีคนตอบว่าไม่มีทางนะเขาจะเป็นคนโง่ ที่เอาแต่สวดมนต์ขอพรสวดมนต์ขอพร จะรอให้อีกฝั่งหนึ่งมาหาเขาเนี่ย ความเป็นจริงมันไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ บอกว่าความเป็นจริง เขาเอาแต่สวดมนต์โดยไม่พิจารณาอะไรเขาก็จะอยู่ฝั่งเดิมต่อไป เขาก็จะสวดมนต์สวดมนต์เขาก็จะอยู่ฝั่งเดิมไม่สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ถูกต้องแล้วพระองค์ก็สอนให้ พิจารณาคำสอนของ พระองค์ ให้เดิน ทางไปอีกฝั่งหนึ่งสำเร็จโดยใช้พระธรรมคำสอน แล้วมาปรับใช้ว่าเราจะใช้วิธีการใดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นคำสอน ของพระองค์ที่เห็นภาพได้ชัดเจนมาก ครับ